โรคความดันโลหิตสูงนั้น ปัจจุบันนะครับจะพบว่ามีจำนวนผู้ป่วยที่เพิ่มสูงมากขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ และการฝึกโยคะก็เป็นกิจกรรมบริหารกายและจิตที่มีความหนักระดับปานกลาง สามารถฝึกได้ทุกเพศทุกวัย โดยขั้นตอนของการฝึกโยคะนั้น ก็จะมีการทำท่ายืดเหยียดก้มเอนแอนบิดต่างๆนะครับ ผนวกกับการหายใจเข้าออกที่ยาวและลึกอย่างต่อเนื่อง นำมาซึ่งการเกิดสมาธินะครับ ซึ่งการฝึกโยคะในครั้งนี้ก็น่าจะเป็นทางเลือกหนึ่งของผู้ป่วยความดันโลหิตสูง ในการที่จะนำมาใช้ในการบำบัดอาการหรือที่เรียกว่าโรคความดันโลหิตสูงครับ สำหรับข้อแนะนำนะครับ ผู้เพิ่งเริ่มต้นฝึกใหม่นะครับ ข้อหนึ่งยังไม่จำเป็นต้องกังวลในเรื่องของลมหายใจมากจนเกินไป ให้ทำการหายใจเข้าออกเป็นปกติ หรือเป็นธรรมชาติของเราไปก่อนนะครับ ข้อสอง บางท่าที่ไม่สะดวกปฏิบัติสามารถเลี่ยงได้ เช่น ทำแล้วรู้สึกเจ็บฝืนตึงทรมาน สามารถเลี่ยงหรือเอ่อข้ามไปก่อนก็ได้นะครับ และข้อสามครับ ในแต่ละท่านั้นเราทำได้แค่ไหนก็ฝึกยืดเหยียดก้มเอนแอนบิดไปเท่านั้น โดยใช้ขีดความสามารถของตัวเราเป็นหลัก ให้รู้สึกตึงพอดี ตึงสบาย ผ่อนคลาย ไม่เจ็บฝืนจนทรมาน สำหรับโปรแกรมโยคะในครั้งนี้นะครับ ก็จะประกอบไปด้วย การเริ่มต้นด้วยการวอร์มลมหายใจนะครับ แล้วก็จะมีการฝึกท่าโยคะหรือที่เรียกว่าอาสนะ และก็จะมีการฝึกปราณายามะด้วยนะครับ โดยเบื้องต้นนะครับ ผู้ฝึกใหม่สามารถเปิดคลิปดูภาพรวมของโปรแกรมท่าโยคะไว้ก่อนก็ได้ และเมื่อทำความเข้าใจแล้วสามารถเปิดคลิปและฝึกไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ ท่ายืนไหว้พระอาทิตย์ ท่าเตรียมยืนนิ้วโป้งเท้าชิดกัน พนมมือไหว้ที่กึ่งกลางแผ่นอก สูดลมหายใจเข้ายืดลำตัว แอนเอว วาดแขนขึ้นเหนือศีรษะ เท่าที่สามารถแอนได้ ตามองตามมือ คงท่าค้างไว้ห้าลมหายใจ หากไม่สะดวกแอน สามารถลำตัวตั้งตรงและวาดแขนขึ้นเหนือศีรษะก็ได้นะครับ ครบแล้วหายใจออกวาดแขนลงมาประกบฝ่ามือ คลายท่า ท่ายืนยืดข้างลำตัว หรือท่าต้นไม้ไหว ยืนแยกเท้ากว้างหนึ่งช่วงไหล่ หายใจเข้าวาดแขนขวาขึ้นแนบใบหูขวา ผ่อนหายใจออกเอนตัวลงด้านซ้าย หน้ามองลอดแขนขวาขึ้นบนเพดาน คงท่าค้างไว้ห้าลมหายใจ ผ่อนแขนซ้ายสบายๆนะครับ ไม่คว่ำตัวไปด้านหน้า หายใจเข้ายกตัวกลับมาตั้งตรง ออกลดแขนขวาลง สลับวาดแขนซ้ายขึ้นหายใจเข้า ออกเอนตัวลงไปด้านขวา หน้ามองลอดแขนซ้ายขึ้นบนเพดาน คงท่าห้าลมหายใจ ครบแล้วหายใจเข้ากลับมาตั้งตรง ออกลดแขนซ้ายลงคลายท่า ท่าต้นไม้ ยืนน้ำหนักตัวอยู่ที่ขาขวาของเรา ฝ่าเท้าซ้ายจะยันตะตุ่ม น่องหรือโคนขาขวาด้านในก็ได้ นิ่งแล้วหายใจเข้าวาดแขนสองข้างขึ้น ประกบฝ่ามือที่เหนือศีรษะ คงท่าค้างไว้ ตามองนิ่งที่ด้านหน้าจุดใดจุดหนึ่ง ไม่หลับตา กระจายน้ำหนักลงเต็มฝ่าเท้าขวาดีๆนะครับ หายใจออกวาดแขนลงมา คลายท่า สลับข้างยืนน้ำหนักตัวอยู่ที่ขาซ้าย ฝ่าเท้าขวายันที่ตะตุ่ม น่องหรือโคนขาซ้ายด้านใน วาดแขนขึ้นหายใจเข้าลึกประกบฝ่ามือที่เหนือศีรษะ หายใจเข้าออกต่อเนื่องนะครับ ผ่อนลมหายใจออกวาดแขนลงมาข้างลำตัว คลายท่า ท่ายืนก้มตัว ยืนนิ้วโป้งเท้าชิดตัวตั้งตรง หายใจเข้าวาดแขนขึ้นเหนือศีรษะ หายใจออกโน้มตัวลงด้านหน้าเท่าที่สามารถ ลดศีรษะใกล้เข่าได้แค่ไหนแค่นั้น มือจะจับเข่า จับหน้าแข้ง ข้อเท้า ปลายเท้า หรือวางพื้น หรือโอบที่น่องก็ได้ คงท่าค้างไว้แล้ว หายใจเข้ายกตัววาดแขนสูงกลับมา หายใจออกวาดแขนลง คลายท่า ปราณสุริยเพทนะ ซึ่งเป็นการฝึกลมหายใจเข้าทางรูจมูกขวา และหายใจออกด้วยรูจมูกซ้ายนะครับ ถ้าเตรียมนั่งยกขาขวา วางซ้อนไว้บนขาซ้าย มือซ้ายวางบนหัวเข่าซ้าย ชูมือขวาขึ้นมา งอนิ้วชี้ และนิ้วกลางเข้าหาฝ่ามือ เหลือนิ้วโป้ง นิ้วนาง และนิ้วก้อยที่เหยียดตรงออกไปนะครับ นำนิ้วนางและนิ้วก้อยปิดรูจมูกซ้าย เปิดรูจมูกขวาไว้ หายใจเข้าด้วยรูจมูกขวา นิ้วโป้งปิดรูจมูกขวา นิ้วนางเปิดรูจมูกซ้าย หายใจออกยาวๆ นิ้วนางปิดรูจมูกซ้าย นิ้วโป้งเปิดรูจมูกขวา หายใจเข้า โป้งปิดขวา นางเปิดซ้าย หายใจออก ต่อเนื่องไปจนครบห้าลมหายใจ โป้งเปิดขวาหายใจเข้า โป้งปิดขวานางเปิดซ้ายหายใจออก นางปิดซ้ายโป้งเปิดขวา หายใจเข้า โป้งปิดขวานางเปิดซ้ายหายใจออก เที่ยวสุดท้ายนะครับ นางปิดซ้ายโป้งเปิดขวาหายใจเข้า โป้งปิดขวา นางเปิดซ้ายหายใจออก แล้วคลายท่า ปราณจันตราเพศนะซึ่งจะเป็นการฝึกปราณ ที่ตรงกันข้ามโดยลมหายใจเข้ารูจมูกซ้าย และหายใจออกด้วยรูจมูกขวานะครับ มือขวากำเหมือนเดิม นิ้วชี้นิ้วกลางงอเข้าหาฝ่ามือ นิ้วโป้งนิ้วนางนิ้วก้อยเหยียดตรงออกไปนะครับ พร้อมแล้ว นิ้วโป้งปิดรูจมูกขวาเปิดรูจมูกซ้ายหายใจเข้าลึกๆ นางปิดซ้ายโป้งเปิดขวาหายใจออกยาวๆ โป้งปิดขวานางเปิดซ้ายหายใจเข้าลึกๆ นางปิดซ้ายโป้งเปิดขวา หายใจออกยาวๆต่อเนื่องนะครับ โป้งปิดขวานางเปิดซ้ายหายใจเข้าลึก นางปิดซ้ายโป้งเปิดขวาหายใจออกยาว เที่ยวสุดท้ายโป้งปิดขวา นางเปิดซ้ายหายใจเข้า นางปิดซ้ายโป้งเปิดขวา หายใจออกยาวๆแล้วคลายท่า ท่านอนกดเข่าชิดอก ถ้าเตรียมอยู่ในท่านอนหงายนะครับ กอดเข่าข้างขวา ด้วยมือสองข้าง สูดลมหายใจเข้าลึกๆหายใจออกออกแรงกดเข่าชิดอก เท่าที่สามารถกดได้ คงท่าค้างไว้ห้าลมหายใจ ครบแล้วสูดลมหายใจเข้าลึกๆหายใจออกผ่อนคลายท่าวางขาขวาราบพื้นลงไป ขาซ้ายเหยียดตึงวางราบพื้นลงไปนะครับ กอดเข่าซ้ายชิดอกด้วยมือสองข้างหายใจเข้าเตรียม หายใจออกออกแรงกดเข่าชิดอก คงท่าค้างไว้ห้าลมหายใจ หายใจเข้าผ่อนแรงในการกดเข่า หายใจออกคลายท่า วางขาซ้ายราบพื้นลงไป ถ้านอนยกขาพ้นพื้น นอนหงายเหยียดแขนคว่ำฝ่ามือข้างลำตัว หายใจเข้างอเข่ายกขึ้นมา ออกเหยียดขาสองข้างตึงขึ้นบนเพดาน ให้เป็นมุมตั้งฉาก เก้าสิบ องศา หรือรูปตัว แอล หรือยกเท่าที่สามารถยกได้ คงท่าค้างไว้ ห้า ลมหายใจ หายใจเข้างอเข่า ออกวางราบพื้น คลายท่า ถ้านอนดึงขา นอนหงาย เหยียดขาขวาตึงขึ้นบนเพดาน มือสองข้างจับฝ่าเท้า ข้อเท้า น่อง ต้นขาขวาก็ได้ หายใจเข้าเตรียม หายใจออกดึงขาขวา ไปหาศีรษะ ได้แค่ไหนแค่นั้นนะครับ คงท่าค้างไว้ หายใจต่อเนื่อง หายใจเข้าผ่อนแรงในการดึงครับ ออกวางราบพื้นลงไป สลับข้างเหยียดขาซ้ายตึงขึ้นบนเพดาน มือสองข้างจับตรงไหนก็ได้ หายใจเข้าลึกๆครับ ออกดึงขาไปทางศีรษะ เท่าที่ตึงต้นขาด้านหลังตึงน่อง ตึงพอดีพอดี อย่าให้เจ็บฝืนทรมานนะครับ คงท่าค้างไว้ ไม่กลั้นลมหายใจ หายใจเข้าผ่อนแรง หายใจออกวางขาซ้ายราบพื้น คลายท่า ถ้านอนกลางขา เหยียดขาขวาตึงขึ้นบนเพดาน เอื้อมมือขวาขึ้นไปใช้นิ้วโป้ง นิ้วชี้ นิ้วกลางเกี่ยวที่นิ้วโป้งเท้าขวาได้เกี่ยว หรือจับข้อเท้าจับหน้าแข้ง ตรงไหนก็ได้ที่เหยียดตึงครับ หายใจเข้าลึกๆ ออกกลางขาลงด้านขวา คงท่าค้างไว้ พยายามล็อกสะโพกซ้ายหรือก้นซ้ายลงต่ำๆครับ ขาขวาเหยียดตึงไว้ หน้ามองขึ้นบนเพดาน หายใจเข้ายกขาขวากลับขึ้นมา หายใจออกวางขาขวาราบพื้น คลายท่าครับ สลับยกขาซ้ายขึ้นบนเพดาน มือซ้ายเอื้อมขึ้นไปเกี่ยวนิ้วโป้งเท้า ฝ่าเท้า ข้อเท้า หน้าแข้งต้นขาก็ได้ กางแขนขวาระดับไหล่ เข่าซ้ายเหยียดตึงแล้วหายใจเข้าลึกๆครับ ออกกางขาลงด้านซ้าย ขาขวาเหยียดตึงราบพื้น ล็อกสะโพกขวาก้นขวาไว้ต่ำๆ คงท่าหายใจต่อเนื่อง หายใจเข้ายกขาซ้ายกลับขึ้นมาบนเพดาน หายใจออกวางราบพื้น คลายท่าครับ ถ้าเปิดสะโพกแบบนอนหงาย งอเข่าซ้ายขึ้นมาฝ่าเท้าวางที่พื้นนะครับ ตั้งเข่า ยกข้อเท้าขวาวางที่โคนขาซ้าย ใต้น่องข้างขวาจะมีช่องว่างให้สอดแขนขวา ใต้ขาขวาเข้าไป ยกเข่าซ้ายลอยขึ้นมา มือสองข้างประสานกันกอดเข่าซ้าย หรือหน้าแข้งซ้าย หรือกอดต้นขาซ้ายก็ได้ หายใจเข้าเตรียม หายใจออกกดเข่าซ้ายชิดแผ่นอก เท่าที่สามารถ หรือเท่าที่ตึงสะโพกขวาด้านนอกหลังส่วนล่าง สบายๆครับ คงท่าหายใจยาวลึกไปเรื่อยๆ หายใจเข้าผ่อนแรงในการกดเข่า หายใจออกคลายท่าลด เท้าวาง ตั้งเข่าขวาขึ้นมาครับ สลับยกข้อเท้าซ้ายไว้ที่โคนขาขวา ใต้น่องข้างซ้ายมีช่องว่าง สอดแขนซ้ายใต้ขาซ้ายเข้าไป ยกเข่าขวาขึ้นมาแล้วประสานมือกอดเข่าขวา หายใจเข้าเตรียม หายใจออกออกแรงกดเข่าขวาชิดอก เท่าที่สามารถกดได้ จนรู้สึกตึงสบายๆที่สะโพกซ้ายด้านนอก คงท่าค้างไว้ หายใจต่อเนื่อง หายใจเข้าผ่อนแรง หายใจออกคลายท่า ท่าครึ่งสะพานโค้ง ถ้าเตรียมอยู่ในท่านอนหงาย ตั้งเข่าสองข้างขึ้นมา แยกเท้ากว้างหนึ่งช่วงสะโพกครับ เอื้อมมือไปจับข้อเท้าดึงส้นเท้าเข้ามาใกล้สะโพกใกล้ก้นมากที่สุดเท่าที่จะมากได้ พร้อมแล้ว หายใจเข้าจังหวะยกสะโพก ดันลำตัวขึ้นบนเพดาน ได้แค่ไหนแค่นั้น จะใช้มือไปรองที่สะโพกก้นหรือเอวก็ได้ ศอกวางเป็นฐานราบพื้น เพื่อดันลำตัวขึ้นสูง ส้นเท้าจะเขย่งหรือไม่เขย่งก็ได้นะครับ ถ้าสะดวกเขย่งส้นเท้า เพื่อยกลำตัวขึ้นสูงได้นะครับ ก็สามารถ คงท่าค้างไว้ หายใจยาวๆ ผ่อนลมหายใจออก ลดส้นเท้าวางสะโพกลงช้าๆ คลายท่าครับ ท่านอนหงายบิดตัว ถ้าเตรียมเหยียดขาซ้ายวางราบพื้น งอเข่าขวาตั้งฉากค้างไว้กลางอากาศ มือซ้ายจับเข่าขวาด้านนอก กางแขนขวาระดับไหล่ หายใจเข้าเตรียมบิด หายใจออกบิดตัวบิดเอวไปด้านซ้าย หน้ามองข้ามไหล่ขวา คงท่าค้างไว้ ห้าลมหายใจ ถ้าไหล่ขวาลอยขึ้นมาก็ไม่เป็นไรนะครับ พยายามลดไหล่ขวาลงต่ำ เท่าที่สามารถลดลงได้ หายใจเข้าบิดลำตัวยกเข่าขวากลับขึ้นมา หายใจออกลดขาขวาวางราบพื้น คลายท่า สลับข้างครับงอเข่าซ้ายตั้งฉากค้างไว้กลางอากาศ มือขวาจับเข่าซ้ายด้านนอก กางแขนซ้ายระดับไหล่ไว้ข้างลำตัว หายใจเข้าแล้ว หายใจออกบิดตัวบิดเอว กดเข่าลงด้านขวาของเรา หน้ามองข้ามไหล่ซ้ายไป พยายามดันสะโพกไปก่อนนะครับ ลำตัวเอวค่อยบิดตาม หายใจเข้าบิดตัวยกเข่าซ้ายกลับขึ้นมา หายใจออกคลายท่า ท่าขับลม งอเข่าสองข้างขึ้นมา กอดเข่าสองข้างชิดอก หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกออกแรงกดเข่าชิดแผ่นอกมากที่สุดเท่าที่จะมากได้ครับ คงท่าค้างไว้ไม่กลั้นลมหายใจ ขณะคงนิ่งอยู่ในท่า พยายามหายใจเข้าออกยาวลึกต่อเนื่อง หายใจเข้าผ่อนแรงในการกดเข่า หายใจออกคลายท่า ถ้านอนหงายกดเข่าลงข้าง ถ้าเตรียมนอนหงายตั้งเข่าฝ่าเท้าวางพื้น แยกเท้าสองข้างกว้างมากกว่าช่วงสะโพก กางแขนไว้ข้างลำตัวครับ หายใจเข้าลึกๆเตรียม หายใจออกเหวี่ยงเข่าทั้งสองข้างลงด้านซ้ายช้าๆ เพื่อกดเข่าสองข้างลงต่ำใกล้พื้นมากที่สุดเท่าที่จะมากได้ หน้ามองข้ามไหล่ขวา หายใจยาวๆ ครับ หายใจเข้ายกเข่ากลับขึ้นมา หายใจออก สลับเหวี่ยงเข่าสองข้างลงด้านขวา หน้ามองข้ามไหล่ซ้ายนะครับ ท่านใดที่พยายามกดเข่าสองข้างแล้วไม่ถึงพื้น สามารถยกเท้าขวาวางถ่วงน้ำหนักไว้บนเข่าซ้ายก็ได้ คงท่าค้างไว้ครับ หายใจต่อเนื่อง หายใจเข้ายกเข่ากลับขึ้นมา หายใจออกคลายท่า ท่าศพหรือศพอาสนะครับ นอนหงายเหยียดขาวางราบพื้น แยกเท้ากว้างเท่าช่วงไหล่ หรือช่วงสะโพก ปลายนิ้วเท้าไม่ชี้ตั้งขึ้นด้านบน ให้เอนลงด้านข้างนะครับ เหยียดแขนวางข้างลำตัวหงายฝ่ามือขึ้น หลับตาเบาๆ หายใจยาวๆ ต่อเนื่องครับไปเรื่อยๆ ประมาณ ห้า นาทีนะครับ เมื่อครบช่วงเวลาในการทำท่าศพหรือศพอาสนะแล้วนะครับ ถ้าจะลุกก็ค่อยๆขยับนิ้วมือนิ้วเท้า ลืมตาขึ้นช้าๆ บิดตัวด้านใดด้านหนึ่ง ใช้มือดันพื้นประคองลำตัวหรือพยุงลำตัวโยกขึ้นมาครับ แล้วสบายๆ